กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเดนโบสแล้วนะคะ เดนโบสกับประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยแหละแบบว่าออกทางทางอย่างแน่ล่ะทางใต้เนาะภาคใต้ซึ่งจะเดินทางไปวัดว่าแวดค่ะ รับใส่พี่น้องมอบความสุขความม่วนซื่นเอามาชุดเดียวนึงหรอกพี่น้องวันนี้ คุณชายก็ถึงบ้านแล้ว ดีใจนำค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ที่หน้าสถานีรถไฟนะคะ พี่น้องกะท่าเอื้อยใหญ่มารับแล้วค่ะเนาะกำลังสิเดินทางมารับน้องก้อย เพื่อสิไปเข้างานไปเตรียมความพร้อม ไปลองเครื่องเสียงลองไมค์ก่อนเนาะค่ะ ไป test test check sound ก่อนก็ดีใจหลายค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาฮอดบ้านฮอดช่องเพิ่น เมื่อคืนนี้ก็งัวเงียงัวเงียพี่น้องตีหนึ่งตีสองเมืองนอก ญ้อนความคิดฮอดคิดถึงก็ย้านเพิ่นเหงา ปกตินี่เพิ่นก็วิดีโอคอลทุกมื้อทุกมื้อจนว่าหลับคากันพู้นล่ะ บัดนี้ตั้งแต่เพิ่นมีน้องภูมิแหน่เพิ่นได้ไปหั้นมานี่ไปกับพี่กับน้องแหน่จั่งซี้เพิ่นก็บ่ค่อย เพิ่นก็บ่ค่อยเหงา เออ เราก็ดีใจนำอย่างน้อยก็มีพี่น้องคอยดูแล มีพ่อมีแม่ลูกหลานพาเพิ่นไปหั้นมานี่ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องลูกหลานทุกคนค่ะที่ดูแลแทนเนาะค่ะเนาะพี่เป้แต่ว่า แซวกับเพิ่นเนาะค่ะว่านี่แต่งงานแล้วเด้อก็เลยว่าเพิ่นเลยว่า โอ๊ยฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้พู้นแหล้วจั่งสิมีเงินไปแต่งพู้นน่ะ <laughs> ก็ว่ากันไปล่ะพี่น้องเอ๊ยบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ ซีเรียสหลายก็บ่ดี ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็นทางงานเนาะค่ะเนาะว่างานเพิ่นสิออกมารูปแบบใด เพราะว่าช่วงเช้าเพิ่นก็สิมีการตักบาตรแห่เทียนก็สิช่วงประมาณบ่ายบ่ายพู้นล่ะค่ะพี่น้องก็สิมีการฉลองงานเนาะค่ะเนาะฉลองต้นเทียนแหน่แล้วก็พาพี่พาน้อง พี่น้องชาวไทยผู้อาศัยอยู่ทางโอวาแวกนะคะ ที่วัดไทยวาแวกถึงแล้ว
พี่จะจัดการเองไม่ต้องดูเลี้ยวพูดเพราะว่ามัน
ขอบคุณพ่อมดหลายๆค่ะพี่มด
มัน
ใส่ชุดไทยขับรถมารับอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ
มันยาก อุ้ยมารับดารา มารับดาราค่ะซุปเปอร์สตาร์มันก็ต้องให้เกียรตินะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ใส่ชุดไทยมาครับ
ขอบคุณ
มารับดาราค่ะ
สวัสดีจ้าพี่กุ้งคนสว
สวัสด
ย
ก้อยกุ้งก้อยไอ้ยสาม
ี
ค่ะ
สามรถนี่มีนักห้องทั้งสามเลยเนี่ย
แม่นบ่คะแม
เออในรถเห็นบ่
ไอ่
น
เนี่ยมีแต่ซุปตา
หมอลำสตริงไทยสากลเล
เห็นิไหมครบแล้วเนี่ยครบสามคนครบแล้วเนี่ย
ศ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
สามคนครบไหมเนี่ย
นี่ล่ะค่ะพี่น้องวิถีชีวิตชาวไทยต่างประเทศค่ะพี่น้อง
สันสา
ฮักแพงกัน
รกีหริเชคา อิสนาฮีจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์ เอ็นดูผู้ดีไม่ ไฟฟอน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ เกิดแก่เจ็บตายใครจะคำฟ้า เดี๋ยวไปฟังต่อที่วัดนะคะ โชเฟอร์ต้องดูถนนหนทางก่อนค่ะตอนนี้นะคะ
พาพี่น้อง
สวัสดีค่ะทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้า
พาพี่น้องอ่า ชาวไทยเบิ่ง
เป็นคนถูกทางไปอยู่เนาะ
เอาบุญค่ะมาเอาบุญค่ะมื้อนี้
นี่ไงบาไบเออนี่ไงบาไบ
ค่ะ
จ้า
นี่ไงสำนักงานกุ้ง
นี่เหรอคะ
รับจ็อบค่ะ
อืม
สำหรับชีวิตน้องก้อยหมอลำซุปเปอร์สตาร์เรืองแสงนะคะน้องก้อยดาราคนดังซุปเปอร์สตาร์ทั่วยุโรป
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
วันนี้พี่มดก็ดีใจนะคะที่ได้มารับน้องเขาไปช่วยงานการกุศลยังไงก็ขอบคุณมากนะน้องก้อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยอีหลาเด้อให้ได้บุญหลายๆให้สุขสมหวัง
ค่ะ
ทั้งความรักทั้งชีวิต
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยเงินทองอีหลาจะเจ็บไข้ได้ป่วย นะ
สาธุค่ะ
แบ่งเวลาไปทุกวัดทุกหม่อง คนมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะก็คือว่าก็เป็น
ค่ะ
ก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเด้อ
ค่ะ
อะ ช่วยกันไป
ความสุขก็คือความสุขก็คือบุญ
นะ ก็คือบุญเราทำแล้วเราได้เอ่อเรามีความสุขมันก็เกิดจากใจเรานี่แหละอ่ะน้องลูกก็ก็ยากการยากงานแต่ว่าก็เสียสละเวลา
แล้วก็ได้ตัวเรา ตัวเรา
ช่วง
มา
ช่วงก็จะสงสัยสิได้ขึ้นร่องช่วงช่วงบ่ายบ่ายเนาะค่ะเนาะ
ไฟแดงเอ้ยไม่ไฟเขียวจ้า
ในช่วงบ่ายบ่าย
ก็ คนเรามันต้องหาเวลาเวลาจักหน่อยเออไปวัดไปว่าไปเออบุญมันมีทุกหม่องนั่นล่ะจ้าเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ไปร่วมกัน
ค่ะ
อ่ามันก็จะเกิด
พี่น้องชมบรรยากาศไปนำนะคะ
มันก็
ชมพี่มดไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้า คันไปร่วมกันได้มันก็จะเกิดบุญเนาะเกิดบุญเกิดกุศลไปเห็นหน้ากันโอ้ผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาเอาบุญอ่ะมันก็สิเกิดบุญใหญ่ขึ้นมาอีกเทื่อนึง อ่า
พี่น้องเมืองเดนโบสถ์นี่ก็ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเราเที่ยวชมบรรยากาศเนาะค่ะ โอ๊ย ก็สิ
ว่าเกิดบุญ
ค่ะ
ไปแล้วเด้อร้อยหนึ่งนะบาทเนี่ย
ทุกอย่าง เอาเหยียบยาวเลยค่ะ ยาวเลย
เอา เพราะว่าหมอลำเพิ่นยังสิไปแต่งตัวอยู่
แต่งตัวกินข้าวก่อน
จ้า พี่ว่าจะท่องเพลงนี้แต่ว่ายังไม่จบเลย เกิดแก่เจ็บตายใครจะเข้าฟ้า มันจะสูง เนี่ยถ้าเรียนสอบนะกุ้งนะเวลาเอี้ยวตัวเนี่ยต้องพยายามเอี้ยว เออให้ตรงๆแล้วก็ต้องเอี้ยวคอไปสุดๆอย่างเงี้ย
เสียงสูงนะ
กุ้งเริ่มเสียง
พี่น้องใกล้สิฮอดงานแล้วจ้า
ไม่
พี่น้องพ้อกันอยู่งาน
กุ้งเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าอ่า
ก็สิแต่งเนื้อแต่งตัวกินข้าวกินน้ำแล้วก็
จำได้ไหมตอนที่เราซ้อมกันอ่ะ
เตรียมความพร้อมค่ะพี่น้อง
อ่าเพลงใจรักอ่ะ หนึ่งลูกเสียงแล้วก็เสียงสูงขึ้นจ้ะ
มาเบิ่งชมทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น
แล้วเสียงกุ้งมันเป็นเสียงที่
พี่น้องเบิ่งอั่นอยู่ตรงนี้เป็นหม้องเพิ่นปลูกของเด้อพี่น้องเด้อ
เราต้องหาผู้ช่วย
อาจสิเห็นแบบว่าวิวทิวทัศน์บ่ค่อยชัดปานใด นี่คือเป็นโรงงานเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอยู่ในตู้จั่งซี้น่ะพี่น้อง อือ ปลูกอยู่ในตู้นั่นน่ะเห็นบ่ เออ งามอีหลี
เอาแล้ว
มีอะไรเจ๊กุ้งหัวเราะทำไมคะ
ไม่จะเขาว่าเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตา ร้องเพลงออกแล้วใช่
ลาว
ได้ว่าไงนะ
ลาวแรกแรก
ไม่ซ้อมร้องเพลงไงเออ
ในตู้พี่น้องเห็นบ่ตู้
ซ้อมร้องเพลงทีนี้ก็สำเนียงสำเนียงลาวออก
ตู้
โอ๊ย
พี่น้องก็ได้เบิ่ง
เนี่ยเขาต้องเรียกพลังเสียงร้องก่อนถึงงานไง
ค่ะได้เบิ่งทิวทัศน์นำทางค่ะ การเดินทางมา ไปงานมื้อนี้
ยังไงพี่ก็พี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ
กุ้งพี่ขี่จักรยานผ่านทุ่งนาตรงนั้นทางลัดเออสวยมากเลย
ใช่ไหม
ทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งวัวเบิ่งควายโอ้แต่มันมีความสุขแท้เดะพี่น้องเห็นบ่น่ะ
ตรงนู้นน่ะ สวยสวยเนี่ยเห็นไหม พี่ก็เข้าไปเล่นกับวัวกับควายนี่เห็นไหมเนี่ย
ทิวทัศน์ธรรมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ
ตัว
ไปเล่นในวัวกับควาย
เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเพิ่น
กุ้งไอ้ไอ้ที่พี่ลงโฆษณา
ทิวทัศน์
สวนอรสารมีคนเข้ามาดูสามร้อยกว่ากุ้ง
สวยมาก
มันอยู่ตรงไหนสม
ที่พี่ลงที่ผมคนมาดูก็ต้องสองร้อยอ่า
ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามก้อยเป้เรืองแสนพร้อมกับคุณชายนะคะ
นี่นี่เฟซนะเดี๋ยวพี่จะทำลงยูทูบกุ้ง
เป้บ่าวลาวบ้านนาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พี่มดพูดพูดเป็นพูดเก่งมากน่าฟัง
พี่จะทำพี่จะทำ
เก๋จริงมาฟัง
ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้จ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า